สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะมาอธิบายให้นักศึกษาที่ทำคลิปวีดีโอมาส่งผมเนี่ย จะได้เอาไปเป็น หลักปฏิบัติในการจัดทำให้มันถูกต้องนะครับ จะได้ไม่ต้องทำมาแล้วเสียนะครับ ผมก็มีหลักปฏิบัติอยู่ด้วยกันประมาณสิบกว่าข้อนะครับ ในการทำคลิปวีดีโอนั้นนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือนักศึกษาเนี่ย ควรจะต้องมีคำตอบของคำถามที่ตัวเองตั้งคำถามเอาไว้เนี่ยต้องไปหาคำตอบมาด้วยนะฮะว่าคำตอบนั้นคืออะไรนะครับ โดยคำตอบนั้นจะต้องมีการยกตัวอย่าง มีข่าวสารที่เกิดขึ้น หรือมีเหตุการณ์อะไรก็ตามนะฮะเข้ามา ร่วมด้วยกับคำตอบของคำถามที่นักศึกษาคิดขึ้นมานะฮะคือไม่ใช่แค่เพียงเอาแค่เพียงทฤษฎีแล้วมาตอบว่า มันตอบว่าอย่างนี้แล้วก็จบเพียงเท่านี้นะครับ มันควรจะต้องมีตัวอย่าง ข่าวสารอะไรพวกนี้เอาเข้ามาร่วมด้วยนะครับ เพื่อให้งานนั้นมันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยทุกคนที่อยู่ในกลุ่มควรจะต้องทราบคำตอบของคำถามนี้ด้วยทุกคน เพราะว่าผมจะสุ่มถามเลยว่า สมาชิกในกลุ่มของคุณเนี่ยรู้คำตอบไหมนะครับ คือต้องการให้ทุกคนรู้คำตอบของคำถามที่ตัวเองตั้งเอาไว้นะครับ ดังนั้นก็ควรจะต้องกำชับเพื่อนให้ทุกคนรู้คำตอบด้วยนะครับ ข้อสองคือในคลิปเนี่ยจะต้องมีนักศึกษาทุกคนรวมอยู่ในคลิปวิดีโอนั้นนะครับ อาจจะอยู่ในตอนใดตอนหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่านักศึกษาที่อยู่ในกลุ่มนั้นจะต้องอยู่ในคลิปกันครบทุกคนนะครับ ในวันที่สัมภาษณ์ผมเนี่ยคือในวันที่ผมจะมาอธิบายคำตอบให้นักศึกษาเนี่ยนะครับ นักศึกษาที่อยู่ในกลุ่มทุกคนก็ควรจะต้องมา รวมกันให้ครบทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดมาไม่ครบ ผมก็จะไม่อัดคลิปวิดีโอให้นะครับ เหตุผลที่ผมให้มาให้ครบก็เพราะว่าผมจะสุ่มถามด้วยว่านักศึกษาในกลุ่มนั้นมีใคร ที่จะไม่ทราบคำตอบของคำถามบ้างนะครับ ข้อสามก็คือควรจะต้องแต่งตัวดีนะครับพูดจาดี แสดงออกถึง ความรู้ที่มีอยู่นะครับ ไม่ได้แสดงถึงความ เขลาหรือ แสดงถึงความไม่สุภาพให้คนอื่นเห็นนะครับ ควรจะต้อง นำเสนอแต่สิ่งที่ดีๆ ให้เป็นภาพลักษณ์ต่อตัวนักศึกษาเอง ต่อตัวภาควิชา ต่อตัวมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ คืออะไรดีๆ ควรจะต้องแสดงออกให้คนอื่นเห็น ไม่ใช่เอาสิ่งที่ไม่ดีให้คนอื่นได้เห็นนะครับ ข้อสี่นะครับ สิ่งแวดล้อมในการแสดงหรือสิ่งแวดล้อมในการเข้าไปถามสัมภาษณ์คนอื่นๆนะฮะ ก็ควรจะต้องเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดูดี คือให้ภาพพจน์มันดูดีนะฮะ อาจจะ present ภาควิชา คือภาควิชามีทำเลตรงไหนดีๆเนี่ยก็ไปถ่ายทำแถวๆนั้นนะฮะ หรือ present คณะของเราก็ได้นะฮะ หรือ present มหาวิทยาลัยของเราก็ได้นะฮะ คือไปอยู่ในจุดที่มันดูดีนะฮะ น่าสนใจ เช่นบรรยากาศที่ร่มรื่น มีบ่อน้ำไปนั่งแถวริมบ่อน้ำนะฮะ ไปถ่ายทำแถวห้องเรียนที่ดูทันสมัย ไปถ่ายทำแถวผลงาน สิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษาของเรา หรือสนามกีฬา หรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญในมหาวิทยาลัย หรือในภาควิชาหรือในคณะก็ได้นะครับ คือประมาณว่า present ภาคเราองค์กรเราด้วยนะฮะ ข้อห้านะครับการนำเสนอเนี่ย ก่อนที่จะเข้าสู่คำตอบของผมเนี่ย อาจจะไปถามผู้ที่รู้ที่เราคิดว่าเขาน่าจะรู้นะครับไม่ใช่ไปถามคนที่คิดว่าเขาไม่รู้เลยนะฮะเราควรจะต้องไปถามคนที่เราคิดว่าเขาควรจะต้องพอรู้นะครับ แล้วก็ ควรจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นโดยตรง เป็นบุคคลภายนอกก็ได้หรือเป็นคนภายในก็ได้นะครับที่เขาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ คือเรื่องที่เขาพอจะรู้นะครับ หรืออาจจะไม่ไปถามมาก็ได้หรืออาจจะเป็นการแสดงของนักศึกษานะครับ เป็นการแสดง ให้ดูน่าสนใจมีอุปกรณ์ประกอบ นะฮะเพื่อดึงสู่คำตอบ ของคำถามนั้นนะฮะ คือไม่จำเป็นจะต้องฟิกที่ไปถามคนอื่นคนนั้นคนนี้อย่างเดียวนะควรจะต้อง create ขึ้นมาว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันดูน่าสนใจตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคิดขึ้นมาเองนะฮะไม่ต้องเป็น pattern เดียวกันทั้งหมดนะครับ หกนะครับคำถามของพิธีกรเนี่ย เวลายิงคำถามเนี่ยควรจะต้องพูด พูดแบบน่าฟังฟังรู้เรื่อง ฟังแล้วเข้าใจกระชับ โดยเฉพาะคำถามเนี่ยพิธีกรก็ควรจะต้อง ถามแบบตัวเองมีคำถามนะฮะไม่ใช่ตอนถามก็ยังไม่รู้เลยว่าจะถามยังไงหรืออาจจะต้องดูบทอะไรอย่างเงี้ย กรณีบท ที่ต้องจดคำถามเนี่ยผมว่าไม่ไม่ควรจะต้องมี มันควรจะต้องเป็นคำถามที่เราอยากจะรู้อะคำถามสั้นๆนะฮะ คือสรุปแล้วพิธีกรควรจะต้องมีความทะมัดทะแมงในคำถามในการพูดในการยิงคำถามไม่ใช่มานึกเอออาอะไรอย่างเงี้ย ควรจะต้อง เตรียมพร้อมมาอย่างดีนะครับ แล้วก็คำพูด ผิดๆเนี่ยก็ไม่ควรเอาก็ควรจะต้องตัดใหม่แล้วก็อัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะเวลาพูดผิดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ควรจะต้องให้มีอ่ะเพราะว่าการทำคลิปวิดีโอมันเป็นการ ทำมาก่อนนะฮะดังนั้นมันไม่ได้เป็นการถ่ายทอดสดอ่ะเราก็สามารถ เลือกเฉพาะคลิปที่ดีคำพูดที่ถูกต้องได้นะไม่ใช่เอาสิ่งที่ไม่ดี ออกสู่สาธารณะนะฮะ ข้อเจ็ดเนี่ยเสียงในคลิปวิดีโอเนี่ยควรฟังง่าย ไม่ควรมีเสียงอื่นมาแทรก ให้มันดังจนหนวกหูจนไม่น่าฟังนะฮะ เช่น เสียงรถวิ่งเสียงดังมากจน คนสัมภาษณ์คนถูกสัมภาษณ์พูดแล้วก็ไม่ได้ยินเสียง หรือเสียงก่อสร้างเสียงดังอะไรพวกนี้คือถ้ามันไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะต้องไปอยู่ในเสียงที่มันมารบกวน ยกเว้นว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่ควรจะต้องไปอยู่ตรงนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็คือ ผู้สัมภาษณ์ผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ย ควรจะต้องพูดแล้วฟังเข้าใจนะครับ มันทำให้คลิปวิดีโอน่าฟัง น่าดูนะฮะ ข้อแปดภาพไม่ควรสั่นควรจะต้องตั้งกล้องเอาไว้ หรือถ้าเกิดจะ ใช้การซูมก็ควรจะต้องซูมแบบ ให้มือนิ่งที่สุด คือว่าถ้าเกิดมันเคลื่อนไหวไปเคลื่อนไหวมาแล้วมือไม่นิ่งเนี่ยมันจะทำให้การดูคลิปวิดีโอมัน มันเสียอารมณ์การดูของคนอื่นๆที่เขาดูอยู่นะฮะ ข้อเก้าภาพเนี่ยควรจะต้องเป็นภาพที่ชัดเจนไม่ควรมัวนะฮะเราควรจะต้องดูด้วยว่าภาพมัน ชัดไหมนะฮะ หรือถ้าเกิดจะมีการตัดต่อคลิปเนี่ยก็ควรจะต้องตัดต่อให้มันเนียนหน่อยนะฮะควรใช้เอฟเฟกต์ตัดต่อแล้วให้มัน smooth นะฮะ เวลาตัดต่อก็ไม่ควรต้องตัดต่อหลายครั้ง ในไฟล์เดิมเพราะว่าการตัดต่อหลายครั้งจะทำให้คุณภาพของวิดีโอหรือเสียงเนี่ยมันจะด้อยลงนะฮะ ไม่ควรจะตัดต่อบ่อยครั้งในคลิปเดียวเนี่ยนะฮะ สิบการใช้เสียงประกอบเนี่ยก็ไม่ควรไปเอาเพลงที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะ เช่นเพลงต่างประเทศเนี่ยเพลงสากลดังๆเนี่ยเวลาคุณไปเอาเพลงของเขามาแล้วมาเป็น background ของคลิปวิดีโอเนี่ย เวลาผมเอาไปลงใน YouTube เนี่ยทาง YouTube ก็จะฟ้องมาเลยว่า คลิปวิดีโอของผมเนี่ยมันไปตรงกับเพลงของ เจ้าของลิขสิทธิ์ที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะถูกปิดกั้นในบางประเทศนะฮะแล้วก็อาจจะทำให้ ชื่อของผมใน YouTube เนี่ยมันอาจจะดูไม่ดีเพราะว่าไปละเมิดลิขสิทธิ์นะครับดังนั้นนักศึกษาควรจะต้องพิจารณาในการเลือกเพลงมาลงหน่อยนะฮะทางที่ดีก็คือควรเอาเพลงประกอบที่มัน อยู่ในประเทศไทยหรือเป็นเพลงที่เขาไม่ได้มีลิขสิทธิ์นะไม่ควรเป็นเพลงดังๆที่กำลังฮอตๆอยู่เนี่ยโดนแน่นะฮะ ดังนั้นทางที่ดีก็ควรเลี่ยงเอาเพลงที่ ดังๆมาลง นะฮะ สิบเอ็ดคลิปวิดีโอเนี่ยควรจะต้องเป็น ตระกูล เอ็ม พี อี จี นะฮะ ข้อสิบสองนะครับคลิปวิดีโอที่เราทำเนี่ยเวลาเราทำออกมาเนี่ยทำออกมาดีก็ทำให้ภาพพจน์เราดูดีถ้าเกิดทำออกมาไม่ดี มันก็ทำให้ภาพพจน์เราดูไม่ดีนะฮะดังนั้น เราควรต้องใส่ใจในการทำคลิปวิดีโอใส่ใจในการ แสดงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่า เราอยากจะเป็นอะไรเราก็ควรจะต้องแสดงให้มันดีเป็นในสิ่งนั้นนะสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ควรเปิดเผยไป การที่เรา แสดงดี พูดจาดีแต่งตัวดีมันก็เป็นการให้เกียรติคนดูด้วยนะฮะดังนั้นเราควรให้ความสำคัญกับการแสดงการแต่งตัว คำพูด นะฮะเพราะว่ามันบ่งบอกถึงความเป็นตัวเรานะครับนี่คือสิ่งที่ผม เอากติกาเงื่อนไขในการจัดทำคลิปมาให้นักศึกษาได้ทราบกันนะครับก็หวังว่า นักศึกษาในกลุ่มต่อๆไปก็น่าจะทำคลิปได้ตรงตามใจของผมแล้วนะครับจากสิบสองข้อที่ผมกล่าวไปนะครับ